8 9 มะ เราต้องบินแล้วนะ นี่ผมต้องทำการบินไปที่สนามบิน ตอนบนนะ มะขึ้นแล้วฮะ นอนอิ่มแล้ว แต่หนาวจัง แอมโค โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ ก็วันนี้ก็อยู่กันในเกม GTA V นะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้นะ ผมก็จะมาเล่นเป็นนักบินนะ 1 วันนะ ในเกม GTA V นะ GTA V นี่เล่นได้หลายอย่างจริงๆนะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นเป็นนักบินนะ ว่าชีวิตนักบินนี่มันเป็นยังไงนะ ก็วันนี้ก็ บินเกือบ ช่วงตอนเช้านะ ตื่นมาก็ประมาณ 5 ทุ่มนะ ก็จะใช้เวลาเตรียมตัวนิดนึงนะ ทำอะไรเสร็จก็น่าจะบินประมาณ ตีห้านะ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอไปอาบน้ำก่อนแล้วกัน ตื่นมาก็ต้องอาบน้ำนะครับ เพื่อเตรียมตัวไปบิน อาบน้ำกันดีกว่า ถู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 ขัดขัดถูถู so clean ก็สะอาดละพอไม่อาบน้ำ ไม่อาบนานครับ เปลืองน้ำ หล่อละ อาบเสร็จก็ต้อง มา เปลี่ยนเสื้อนะ เสื้อก็จะเป็นเสื้อแบบนักบินนะ ต้องใส่หมวกหน่อยแล้วกัน เนี่ยหมวกนักบินนะ แล้วก็ต้องใส่เนคไทนะ นี่ฮะชุดนักบินวันนี้ ก็เดี๋ยวผมจะไป กินอะไรรองท้องนะ แล้วก็ จะขับรถไปที่สนามบินนะ ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วนะ อาจจะได้บินประมาณ 6 โมงนะ แต่หาอะไรกินสักนิดนะ ก็กินเป็นน้ำผลไม้แล้วกัน รองท้องก่อนบินนะ ว้า อร่อย ขออีกแก้วแล้วกัน โอ้ สดชื่นจริงๆ ปะ ไม่รับปะ อะเอะอะเอออะเออ ไม่ใช่ตอนนี้ not now ก็สูบไม่ได้นะครับ ผมอยากสูบกัญชาแต่ว่าไว้ที่หลังแล้วกัน วันนี้มีงานนะ นี่นักบินนะ เดี๋ยวผมต้องไปกาลาดนะ ไปเอารถนะ แล้วก็ขับไปที่สนามบิน โอ้ชีวิตใน GTA นี่มัน รวยจริงๆฮะ รวยมีรถหลายคันนะนี่ จากการ เป็นนักบิน นักบินก็สามารถสร้างได้นะขณะนี้ คือเดี๋ยวนี้ผมจะขับคันไหนดี โอ้โห มันมีรถเยอะมันเลือกไม่ถูกเนี่ย จะเป็นแลมโบ เลือกไม่ถูกจริงๆ กับคันไหนไปดี ผมขับคันนี้ไปแล้วกันนะ นี่ฮะ ขับเป็น 811 นะ มาเดี๋ยวผมต้องขับไปที่สนามบินนะ ขับรถสปอร์ตไปทำงานที่สนามบินนะ เนี่ยเราก็ใกล้ถึงสนามบินแล้ว สนามบินนะ ผมคิดถึงที่สุวรรณภูมิเลยนะ สนามบินสุวรรณภูมิเรานะ อาจจะมีคนตำรวจน่าจะตรวจความปลอดภัยตลอด สนามบินนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของผู้โดยสารนะ เวลา มีคนมาส่งก็ ผู้โดยสารจะต้องลงตรงนี้แล้วก็เดินเข้าไปนะ แต่ผมต้องไปเข้าทางนู้นนะ เพราะว่าผมเป็นนักบินนะ หยุด โอ้ ไม่มียามว่ะ เปิดฉันมาทำการบิน ไอ้บ้าเอ้ย ฉันไม่ฟังกันหรอกแกเป็นใครเนี่ย ฉันมาบิน ไม่เป็นไร ที่ฉันเข้าทางนี้ก็ได้ อาจจะรถ ถลอกนิดนึงนะ stop มันไม่เปิดให้ผมนะ มันไม่ เชื่อใจว่าผมเป็นนักบินนะ นี่เครื่องบินเราก็จะจอดตรงนั้นนะ นี่ ผมก็จะเอารถมา จอดข้างในนี้เนี่ย เพื่อทำการเตรียมบินเนี่ย ฮัลโหล สวัสดีทุกคน สวัสดี ผมก็ต้องทำการสอบถามช่างก่อนนะว่าเครื่องบินมันพร้อมที่จะบินหรือยัง สวัสดี อ๋อ เย่ เย่ เครื่องบินเสร็จแล้ว นายสามารถใช้ได้เลย เดี๋ยวฉันส่งอีเมลให้ เดี๋ยวฉันโทรหาอีกคนน่ะ
Hello, John.
Hello John.
เครื่องบินเสร็จแล้ว
Yeah, I was running a bit late this morning.
โอ้ยฉันซ่อมเสร็จช้านิดนึงแต่ว่ามันพร้อมแล้วแหละโอ เค
Yo, bro, I know, I just had an unusually late night studying for my final exam.
โอ้ยมัน
Yeah, you fucking better.
อาจจะ แบบโวยวายอะไร
Crazy like yeah, I agree.
เป็นแบบโวยวายสักคนนะ
15 minutes.
ผมเข้ามาสอบถามนะแต่ว่าก็บอกว่าเครื่องบินเรียบร้อยละ นะเราก็จะทำการบินเร็วๆนี้ จอดรถตรงนี้แล้วกัน ป่ะ เนี่ยเครื่องบินที่เราจะบินกันนะวันนี้ ป่ะเปิดประตู นี่ก็ตีสามนะ เราก็จะบินประมาณตีสี่นะHello everyone เดี๋ยวผมต้องขับไปรับผู้โดยสารกันนะ เราต้องขับตามเส้นเหลืองนะโดยปกตินะ นี่ของผมจะเป็นลำเล็กนะ นี่ผมต้องไปเอาผู้โดยสารที่ ประตูนั้นนะ เนี่ยเราต้องขับตามเส้นเหลืองไปนะ นี่ขับไปเลยขับไปเลยเราขับเร็วไม่ได้นะผู้โดยสารจะ เดินมาที่ทางเข้านั้นนะ นะแต่นั่นเป็นเครื่องบินใหญ่นะของผมเป็นเครื่องบินเล็ก โอ้โห เนี่ยสมมติว่าผู้โดยสารเต็มแล้วละกัน ผู้โดยสารเต็มเครื่องแล้ว ผมก็ต้องทำการ ไปที่รันเวย์นะ นี่ครับไปที่รันเวย์นะเราต้องเลือกทิศทางนะว่าเราจะบินไปที่สนามบินไหนเนี่ย เดี๋ยวผมจะบินไปที่สนามบิน ทางด้านทางตอนบนนะ ก็ต้องเลือกเส้นทางนี้นะแล้วก็ขับตามเส้นเหลืองเข้ารันเวย์นะ โอ้ผมคิดถึงบรรยากาศตอนที่ ผมบินมาที่ต่างประเทศเลยนะ มันสุดยอดมากๆนะผมไม่คิดว่า โลกนี้จะมีคนคิดเครื่องบินได้นะ บินกลางคืนก็ ต้องตามไฟไปนะ เนี่ยเราต้องขับตามเส้นเหลืองนะ เนี่ยนี่ก็เป็นภายในเครื่องบินนะ นี่ ระบบต่างๆนะพร้อมนะ นี่เป็นคันเกียร์นะคุ้นชินมือเลยนะจับบ่อยนะตรงนี้ <laughs> มาผมเลือกรันเวย์แล้วก็ รอเวลานะ เนี่ยเวลาตอนนี้ก็ ตีห้าพอดีเนี่ย ตีห้าขึ้นเราก็ ตีห้าครึ่งนะผมก็จะทำการ บินนะ ต้อง standby รอตรงนี้นะ นี่รอนะรอ อีก8นาทีเราจะทำการบินนะ นะ8 9มะเราต้องบินแล้วนะ นี่ผมต้องทำการบินไปที่สนามบิน ตอนบนนะ มะขึ้นแล้วฮะ นี่ ผมแล่นขึ้นแล้วนะ ผมต้องไปกลับลำทางด้าน นี้นิดนึงนะ โอ้โห น่าจะเห็นตัวเมืองของ อเมริกานะแล้วก็จะเห็น คอนโดผมด้วยนะ โอ้โหนี่อากาศสวยงามนะโอ้โห บินไฟตอนเช้านะ ผมอาจจะบินสูงขึ้นนิดนึงนะ แรงลม โอ้โหค่อนข้างแรงนะ เมเดเมเด เมืองสวยมากอะ โอ้โหอเมริกานะฮอลลีวูด นี่ก็จะเป็นแถวพวก โซนใจกลางเมืองนะชมวิว Hello everyone, I'm Captain JGG. Everything good, windy, nice. Thank you. Safe flight. โอ้อังอาจจะพูดอังกฤษเป็นด้วยนะ เพราะว่าการเป็นนักบินเราต้องพูดภาษาอังกฤษเป็นนะ เพื่อสื่อสาร โอ้โห ตอนนี้แรงลมแรงมากนะ เครื่องบินค่อนข้างส่ายนะ โอ้โห เครื่องบินส่ายฮะ แล้วเราใกล้ถึงอีกสนามบินหนึ่งแล้วนะ ก็ใช้เวลานะ โห เครื่องบินเงียบมาก ระบบทุกอย่างโอเคฮะ โอ้แต่ว่าลมค่อนข้างแรงนะวันนี้ ที่ผมยังไม่เห็นสนามบินปลายทางนะ สนามบินปลายทางนะ ผมจะบินต่ำลงนิดนึงนะ สนามบินปลายทางนะผมก็ต้อง เจอสนามบินปลายทางนะผมก็ต้อง กลับลำนะ เพื่อหา พื้นที่นะตอนที่ผมนั่งเครื่องบินนะบางทีเขาแบบ กลับลำแบบกลางทะเลเลยนะ ต้องบินมากลับลำแบบเพื่อหา รัศมีจอดนะ ผมจำได้เลยนะตอนที่ผมบินกลับประเทศไทยนะ เขาแบบบินมากลับแบบเหมือนกลางบางแสนเลยนะ กลับแบบเนี้ย เพื่อที่จะ ลงจอดนะ โอ้ยลมมันแรงนิดนึงเนี่ย โอ้โห นะผมจะลงจอดได้แบบนิ่มนวลหรือเปล่า เนี่ยผมเจอ จุดที่ผมต้องการจะลงนะเราก็ต้อง ค่อยๆเบาขึ้นมาเนี่ย ลงให้นิ่มนวลที่สุดนะ โอ้โห โอ้โหลงได้อย่างนิ่มนวลนะโอ้โหกระแทกไปหมดนะ นี่ผมจอดได้นิ่มนวลมากครับท่านผู้ชม เราต้องไปส่ง ผู้โดยสารที่โกดัง ทางฝั่งนู้นนะ ก็เป็นเครื่องบินอีกลำนะน่าจะบินไปที่สนามบินอีกสนามบินหนึ่งนะ นี่โหยผู้โดยสารถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะ กับเครื่องบินต้องใจเย็นๆนิดนึงนะ ลงไม่ดีนี่ระเบิดนะตายหาตายโหงกันหมด ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้เราได้ทำการนำผู้โดยสาร ลงจอดที่สนามบิน ดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้ผู้โดยสาร ปลดเข็มขัดแล้วเอาของลงไปซะจะไปไหนก็ไป นะ หลังนี้ผมก็จะรอผู้โดยสารลงนะ สนามบินนี้ก็ เก่านิดนึงนะ นี่ เป็นสนามบินแบบ พันปีนะ ก็เดี๋ยวผมต้องบินกลับแล้วตอนนี้ผู้โดยสารค่อนข้าง ลงไปหมดแล้วดูดิไม่มีใครอยู่แล้ว ผมก็จะทำการ บินกลับไปที่สนามบิน สุวรรณภูมินะ นี่จะเป็นสนามบินค่ายทหารนะแต่ว่าผมไม่ได้รับอนุญาตให้บินกลับนะ ผมต้องบินกลับที่ สนามบินสุวรรณภูมินะ โอ้สนามบินใหญ่นะ เราต้องถอยหลังเข้าอย่างนี้นะ เพราะว่ารันเวย์มันอาจจะ ไม่พอนะ นี่ฮะนี่ฮะ อุ้ย เราต้อง บินกลับทางทิศนู้นนะเราจะไปขึ้นกัน ต้องใช้รันเวย์ที่ยาวหน่อยนะเผื่อมันไม่พอนะ มาพร้อมแล้วเราก็บินนะ จะครึ่งนึงละผมขึ้นเลยแล้วกันนะ นี่เป็นการล่อนที่สวยงามมากนะ โอ้ย อาจจะบินสูงนิดนึงนะ โอ้ยสายนะลมค่อนข้างแรงนะข้างบน เดี๋ยวนี้อากาศดีนะไม่มีฟ้าฝนไม่มีพายุนะ ผมต้องทำการบินกลับนะ นี่ บินกลับก็จะใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงนะ โอ้ยเห็นเมืองแล้ว นี่ก็จะเป็นฮอลลีวูดนะ โอ้ยมีแต่บ้านสวยๆนะ โอ้เราเข้าบินเข้าสู่เมืองแล้วนะ ชุมชนหนาแน่นนะ โอ้เดี๋ยวเราจะถึงอีกสนามบินหนึ่งแล้วนะ สนามบินสุวรรณภูมินะ โอ้ เมืองมันช่างสวยและใหญ่จริงๆ ต้องบินสายนะแต่ว่าอยู่กับนักบินยอดชั้นนำนะอย่าง JGG Hup นะ ผู้โดยสารจะปลอดภัยแน่นอนนะ ไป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  let's go let's go ถึงนะผมต้องกลับลำเพื่อเอาเครื่องบินลงนะ เราจะเอากลับลำไกลนิดนึงนะ ผมเสียวตกทะเลนะ เราเห็นปลายทางสนามบินแล้วนะ ต้องหารันเวย์เพื่อลงจอดนะ เราต้องค่อยๆลงนะ เพื่อความ นิ่มนวลนะ โอ้โห ลงได้นิ่มนวลนะ กระแทกกระทังนะ หลังแทบพักนะ ท่านผู้โดยสาร โอ้โห โอ้โห ผมเลี้ยวหลุดลายนะ อันนี้ถือว่าอันตรายนะ อันตราย ตะกี้ต้อง ส่งตามเส้นเหลืองนะ เราส่งผู้โดยสารเสร็จ เรียบร้อยนะ อีกที่สนามบินหนึ่งนะ เราก็บินกลับมา ผมก็จะเอาเครื่องบินเข้าไปจอดนะ นี่ บินก็เข้าไปจอดนะ ให้พวก ช่างวิศวกรนะทำการเช็คนะ นี่ เราถึงแล้วนะ จอดได้แย่มากอะ นักบินฝึกหัดนะ จอดไม่ตรงด้วย โอ้ย จอดไม่ตรงเส้นนะ ไม่เป็นไรอะ จอดไปอย่างนั้นแหละ ถึงปลอดภัย จะไปบอกพวก นี้เนี่ย อ๋อ ฉันไม่มีปัญหาอะไร ฉันจะบอกว่าฉันบินเสร็จแล้ว ฝากซ่อมด้วยแล้วกัน โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะ กับการเป็น นักบิน1วันนะ ในเกม GTA V นะ เราก็ส่งผู้โดยสารปลอดภัยนะ ไม่มีใครตายฮะ ทุกคนรอดตายนะ ก็ชุดนี่ชุดผมยังไม่มียศนะ เพราะว่าผมเป็นนักบินฝึกหัดนะ นักบินปลอมแปลงนะ แอบลักลอบเข้ามาทำงานนะ ครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ คลิปนี้นะขอตัวลาไปก่อนนะ ไปละฮะ บ๊ายบาย